โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ Namthipz นะครับ ทุกคนก็สำหรับ Namthipz นะครับ แนววัดหัวนี่ก็คือในคลิปนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็มาเล่นกับอาซินะนะครับ หลังๆเนี่ยก็ไป สามสาม กับแอดมินนะครับ ค่อนข้างที่จะมันเลยนะครับสำหรับโปรนี้ก็เป็นโปรใหม่แล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับนะ โอเคโปรโมชั่นเริ่มต้นก็ ห้าสิบ นะครับ เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามร้อย นั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็กาชาสุ่มเว็บก็มีนะครับ อย่าลืมไปสุ่มกันด้วย ตัวละครเริ่มต้นที่ สามร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนมีเป็นใบให้นะครับ สามารถนำไปขายได้นะครับสำหรับใครที่เติมไอ้สามร้อยหรือว่าพันหนึ่งนะ ก็สามารถนำตัวละครไปขายได้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โปรโมชั่นก็ทั้งหมดก็ตามนี้นะ เอส อาร์ เป็นไซตามะนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็ถัดมานะครับเป็นกิจกรรมแชร์กลุ่มนะครับ ทุกคนก็กิจกรรมนี้อย่าห้ามพลาดเลยนะครับ ทุกคนจะมีเป็นตัวละครเช่าให้ แล้วก็เป็นเซต S บวกนั่นเองนะครับ ทุกคนรวมถึงอ่า ซี พี นะครับทุกคนนะ ก็ทางด้านของ ซี พี เนี่ยจะเป็นการสุ่มรางวัลนะครับ ทุกคนก็จะได้เป็น หนึ่งพัน ซี พี ห้ารางวัลนะครับ เริ่มจับฉลากวันศุกร์สองทุ่มนั่นเองนะครับ ทุกคนประมาณนี้ครับ ถัดมานะครับจะเป็นออนไลน์ใน map นะครับ ทุกคนมีตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สามสิบ ชั่วโมงของพวกนี้จะเป็นพวกของ craft นั่นเองนะครับ ทุกคนก็เป็นเอ่อเขาเรียกไงอ่ะมันมีระบบแลกของนะครับ ทุกคนในเซิร์ฟก็ของพวกนี้ก็น่าจะจำเป็นนะครับถัดมานะครับจะเป็นเอ่อไอเทม drop บอสแล้วก็ไอเทมตกปลานะครับทุกคนไอเทม drop บอสจะเป็นคริสตัลนะครับไอเทม drop เอ่อตกปลาเนี่ยก็จะเป็นพวกปลาหมึกปลาอะไรนะครับ ทุกคนนะก็จะมีโอกาสออกง่ายออกยากเช่นกันนะครับ ทุกคนโอเค ประมาณนี้ครับ มาทางนี้มาทางนี้น้อง
โอ้ตึกนี้จะไหวเหรอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยวิ่งไป เราขึ้นมาดูเชิงก่อน จะบอกให้
ได้เลย เราต้องเน้นรวบที่ไม่ใช่โดฟามิโก้อะ
เออ
มันถึกเราต้องเป็นพวกจีนอสเหมือนตอนแรก
แก้แก้
ฝากไป
หาเต้ครับหาเต้หาเต้
โอ้ขึ้นไม่ได้ ตอนนี้เลย <coughs> ขึ้นละขึ้นละบันไดกลาง
มีมีมีเศษสามมีสามไม่ครบได้แต่หาได้หวยดาว
เอ้าไอ้เหี้ย
หวยดาวหาหวยดาวเดี๋ยวแล้วเรามาซื้อหวยดาว
ศพ
สรุปไงเนี่ยคนอีสานอธิบายเนี่ย อุบลที่ไม่คนเลย
เมื่อกี้ปืนโดนปืนไก่ได้เลยยิงปืนไอเซตเซตเล็กเนี่ยยิงไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ยยิงกูตาย แต่มึงรู้ไหมมันถือมากี่กระบอก ประมาณห้าหกกระบอกอ่ะไอ้เหี้ย พลังไก่ไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ย โดนข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อุ้ยจะตายไอ้เหี้ยหน้ามืด ไอ้เหี้ยยิงกูยังไงวะ ไปเล่นห้องหลังไหมไปเล่นห้องหลังไหม
ได้ได้ได้
เพื่อไปเล่นห้องหลังดีกว่า
ไปดิไป
เก็บไปเก็บไป
อ๋อชิบหายแล้วอีสานแดกหมาแล้วล่าสุด
ผมอีสาน
ตายเลยวะ
ผมคุยหน้ายีตัวชั่วใจชั่ว หน้าคุยนั่งช่วยช่วยเจ็บมา
เป็นไงตัวไหนวะ
ไอ้บาร์บี้มึงตาตาสีหรือตาตุ่ม
ตาตุ่ม
เฮ้ยตาย
เขาชอบโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหไอ้พวกนี้ปะไอ้พวกนี้
เออพวกนี้เลยพวกนี้เลย
พี่ไปวัดดิ
ไปแล้วไปแล้วกูโดดข้ามมาแล้วห้องพักห้องพักห้องพักเหมือนเดิม
มาแล้วพี่
เซตจุดก่อน เซตจุดนะเซตจุดเรียบร้อยนะเซตจุดเรียบร้อยนะ
เฮ้ยโดดไปมีจีนอสตัวหนึ่ง
หนึ่งเอาดิ
หนึ่งสองสามไป
จีนอนนะ
จีนอส
โอ้โหหน้ามืด
พี่โดดไปก่อน
ไอ้เหี้ยกูซิด เอ้ยกูซิด ไอ้เหี้ยคุยไอ้แจ้ไอ้สัตว์มึงก็มีตั้งเยอะทำไมไม่ดันพวกกูอะ
เอาไหมครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มันไม่โดดมาเลย
เอาไม่ได้
อุ้ยพื้นหน้าไอ้น้อง
พี่ผมเอานะ
ไอ้บ้าดีใจ
ดีใจแล้วน้องแม็กน้องแม็ก
จบแล้วไอ้
ไอ้เหี้ยเล่นตุ๊ดไม่ว่า
ไปเลย
ขนาดขนาด
ยืดรอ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 เดี๋ยวแม่งมาเดี๋ยวแม่งมาเราลากเลย
น้องแบ็คเล่นตุ๊ดอย่างนี้น้องแบ็คเล่นคนเดียวนะ
มึงมีแต่เล่นกากเล่นแล้วหรอไอ้พาย
อะไรสัตว์
แล้วมันเอาแต่พี่ด้วยนะเหมือนมันรู้อะ
รอยเหี้ยอะไรแม่ง
พี่ก็ไม่ใช่สอง
นึกว่าโลค่าไก่
พี่เห็นตัวฟ้าปะยืนงูอะ
เออเอานะหนึ่งโอ้โหมันมาเยอะ
ไก่ขยัน
แล้วไม่ได้ยิงเบาด้วยนะไอ้เหี้ย
มาเลย
เอาดิ โอ้โหมันรอไก่มาแทงเว้ย
ใช่ใช่พี่พี่โดด
พี่ตกพี่ตกพี่ตก
โอ้มาทำอะไรนี่
ห้องเดิมห้องเดิม เดินมาเดินมา มันตาม โอ้
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยมันดิ้นอย่างนี้ไอ้เหี้ยมันเอาไม่ตาย
โอ้โห
ป้องตาย
โอ้โห
อ๋อไอ้เหี้ยมันใส่ตัวอาร์กูว่าอยู่มันแต่
โอ้โห
อะไร
อยู่ไหน
ชั้นสี่พี่
มาแล้ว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 ถึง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 
มาจริงเหรอ มาจริงเหรอ
นัวนัวนัวไอ้
โอ้ว่าโดดไปนะ
ไปแล้ว
ใส่ข้างหน้า
มันมาแล้ว
โอ้ยเอาเยอะด้วย ยำ
โอ้โห
โอ้มือตื้อมือตื้อเป็นลมเป็นลมผมเป็นลม
โอ้โห
ตาย
กำลังขึ้นไปครับ
มันโดดโล่ขึ้นอ่ะ
แก๊งแก๊งแอดมินโคตรเยอะ
ไอ้ดำไอ้ดำพี่ดำดำ
เต็มเลย
ใครดีวะเนี่ยเยอะไปหมดเลย
เฮ้ยเยอะจะมีเซตอะไร
ไอ้ดำเจ็บ โอ้จะตายอย่าออกมาข้างนอกนะอย่าออกมาข้างนอกนะพี่จะบอกให้พี่จะบอกให้
แพ้ละพันแพ้ละพัน
โดดมาแล้วโดดมาแล้วโดดมาแล้วพี่โดดมาแล้วพี่โดดมาแล้วพี่โดดมาแล้วยัง
คืออะไร โดนโดนโดนน้องไม่ได้
มาอีก
ไอ้ดำ ยิงอยู่พี่ไอ้ดำ
เฮ้ยนามิตายกี่โมงเนี่ย
น้องกี้เออ
ไอ้เหี้ยไม่เยอะเกิน
ไปกัน
หน้าแต่
โอเคฝากติดตามฝากอะไรได้ครับฝากคลิปต่อไป
<laughs>
ก็บ๊ายบาย
โอ้
มันเยอะเกิน
เอาไหน
ครับครึ่งชั่วโมง
โอ้ยเยี่ยมเงินไม่ได้แล้วพิการแล้ว
ขึ้นไปช่วย
มาเนาะ
ตัวเองเหี้ยไปท้อง
ไอ้เหี้ยกูรู้ไอ้กูเอ้ยกูหาตี้กูหาตี้
มามาเวฟมาเวฟมามีคีย์บอร์ดขาว
เอาเอดามาเลยใช่ปะของเองอ่ะ
ตายตายแรกตายตายตายไม่รอดไม่รอด
ตัวยี่แปดหาตี้ตัวยี่แปดหาตี้ครับ
ไม่ได้เหี้ยเลยตายทีเลย ไม่ตายได้วะ
จะรอดไหมเนี่ยชีวิตกู
มีหาแลกกระเป๋าสองอันเอ้ยมีเออมีมีหาแลกกระเป๋าสองอัน
มีกระเป๋าศูนย์จุดห้า
นี่เซ็ตไก่ยิงกูยิงไหมเนี่ย เออ
มีมีหาแลกกระเป๋าสองสองอัน
แอดมินครับเยอะไป
ไอ้เหี้ยแก๊งเซ็ตไก่
มีมีฐานแลกกระเป๋าสองสองอัน
เฮ้ยตรงนี้ข้างบนข้างบนสามเมตร ครับพี่
ไปหาไม่มี
ตรงนี้
เล่นเอาเอาเป่ามาแลกกูไม่มีเป่าเล่น
เมื่อกี้มึงจนกระเป๋าแทมมี่เนี่ย
เยี่ยมาขึ้นมาเลย ซื้อมากับสองเอ็กโคตรเยอะ
มีดกูมีเจ็ดเป่าไม่มีสักอันเลย
ร้องเยี่ยงเหรอร้องทุกรอบเลย สรุปแม่งสรุปตัวเอง
มันเล่นตรงไหนวะ ไปไหนละ
มึงมึงมาในห้องกู
แม่งไก่แจวัดกัน
มีหัว กูหาแลกหวยอาครับ
แต่ตัวละครแม่งก็ไม่ค่อยต่างกันเลยเนาะพี่จะบอกให้
ใช่
แค่แบบมีไอ้นี่โอ้โหแล้วมึงไปเล่นข้างบนน่ะนะ มึงบ้าปะเนี่ย มันขึ้นยังไงเนี่ย ตั้งโลธรรมดา ตรงนี้ตรงนี้จัง
สามเมตรสามเซตสามเซตแลกหวยอาร์เปล่าหนึ่งสองสามยิงเม็ด
เจ็บโอ้โห
พลาดนะ
มึงคุ้มอะไรอ่ะ อีกาวอ่ะ
มีไปพี่
ไม่ได้ไม่ได้
กดค้างแม่งเลยยิงพวกไก่เนี่ย
เอาตัวเอาตัวเยอะเอาตัว
มาเดี๋ยว
ตุเมะ ตุเมะตุเมะ
เราวิ่ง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 
ตรงเหมือนดีโดนเหมือนเดิมไอ้เหี้ยสภาพกู เซตใหญ่ยังไม่แตกสักเซตเลยมั้งเนี่ย
ตัวสำนักแม็กเดียว
ไอ้เหี้ยอะไรวะมีแต่ของกูเนี่ยแตก
สร้างเพศนาแลกตัวครับ
เอาไม่ได้เอาไม่
เรื่องวะเสียงจากไหนวะเนี่ย
พี่ สาว
เขาขอตีด้วยได้ไหมครับพี่ครับขอตีด้วยได้ไหม
เฮ้ยพี่เคเออาร์
เยอะเกินแอดมินเยอะเกิน
เอาเลย
ปลา
จริงบวกหนึ่ง
ต้องแต่เขาไม่วัดกันเขาหนีเลยเขาหนีเลย
มันหนีทำไมวะ
เอ้ยมีหัวสัตว์
ไม่วัดเลย
แฮชแท็กหน้าโสด
มีหัวสัตว์ไม่ได้แลกตัวครับ
โอ้มันหนีอ่ะแอดมินวัดหนึ่งหนึ่งกับกูไหม
ไอ้คมโคตรเยอะ
ไอ้เหี้ย
เอาเลย
ตีได้
ไม่ไหวแล้วนะ
มันตีแล้วในเจ็ดคนบอก
คนเหรอน้อง
ไก่เต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วก็พวกแบบที่หลังเข้า
หาสามเอสสองเซตครับหาสามเอสสองเซต
ระวัง
คมก็ตีได้เจ็ดคนนะ
หลังหลัง
เอ้ยมึงรวมหาพ่อ
โอ้โหดูมันยิงสิ
เงียบปากไอ้เจอเงียบปาก
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงรวมกะรวยเหรอ
เม็ด
เจอไอ้เจอเงียบปาก
เจอเจอ
เฮ้ยน่าจะอยู่ฝั่งนู้นยิงด้วยปะ
ใช่ตึกเล็ก
แกมึงมี
พี่โดน
กูมี
พี่โดนพี่โดน
สองสามมีหกคนอ่ะ
มา แต่ง อุ้ยพี่อ๋อฝั่งไอฝั่งตึกตึกกลางตึกกลางยิง
ห้า ไม่ไม่ใช่ใช่หกคนวะ
โอเค
พวกพี่กลางอ่ะ
หกคน
อ้อมไปได้นะ
ได้ได้ได้
พี่ขอตีด้วยดิพี่ขอตีด้วยดิถ้าพวกมึงถ้าพวกมึงมีสี่พวก
มาได้มาได้มาได้
พี่เดินวัดเลยพี่เดินวัดเลยพี่เดินวัดเลยเอ็งเอ็งอ้อมไปเอ็งอ้อมไป
เอาดีเอาดีเอาดีได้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 
ไว เพื่อนตัวออนเวลาก่อน ดีป่ะ
กูก็อ้อมเหมือนกันรับกระสุนต้นตีนไม่ไหวเอาไหมดิตาย
เม็ดพี่เม็ดแตกแตก พกพกพก มาดิ
ไอ้เหี้ยยิงไม่กี่เมตรเองไอ้เหี้ย
เม็ด
เฮ้ยอยู่อีกตัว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 
อ่ามามา
โดดแล้วโดดแล้ว
โอ้ชั้นสี่พี่
เอาไม่ดิเอาไม่ดิเอาไม่ดิ
สุดบ้าน
ไม่ใช่วะ
เอาไม่เลย
อะดิพี่ไล่ยิงให้สามสามสาม
มาโดดชั้นสาม
ฮะ
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
เอาหมัดหาแรก
อยู่พี่อยู่ไปเลยไปเลย
เป๋า
โอ้ยไปแน่เรายิง
สองอันนะ
โอ้พี่ได้แค่ตัว
ตัวใหญ่แตกแล้ว ผมได้หัว
มึงก็ดูราคาดีๆดิน้อง
มึงรู้ไหม พี่ปาดพี่ปาดแบบเม็ดเดียว
พี่เก็บไปเลยเดี๋ยวพี่ทำต่อ
มามามา
เอาเอาหัวเก็บพี่
เก็บเลยเก็บทิ้งเลย มีแต่หัวตัวปืนไม่ได้
เฮ้ยพี่พี่
เก็บได้คนละชิ้นไอ้เหี้ยลั่นอย่าง
อยู่ฝั่งทะเลนี่หว่า
อย่างนัว
ตัวไหนอ่ะ
ไปไปไป
มา
เราต้องรวมอย่างนี้แหละ
ต่อต่อ
ตัวสำคัญครับตัวสำคัญครับตัวสำคัญครับ
ลาคูเม
เห็นตัวไหนแปลกๆที่สำคัญ
อุ้ยหน้าพี่ข้างบนครับหน้าพี่ข้างบนสองตัวสองตัว
ไป ถือเลย ไม่อยู่
มาแล้วมาแล้วพี่เดือบโอ้โหเชี่ย
ปุ๊บปุ๊บพี่
ต้องไปว่ะต้องไปต้องไป
เยอะมาก
เฮ้ย
ไม่ไม่อยู่ ตก
พีพีไม่ธรรมดา
โอ้โหข้างบนก็เยอะไอ้เหี้ยหอคอยเล่นห้องนี้ไม่ได้เล่นห้องนี้ไม่ได้ โดนหอคอยกด
ไหนอ่ะ
หอคอยนี่ลงฆ่าสัตว์เลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โดดกลับมา
มีสามเอส มีสามเอสพีเซตหาแรกหวยอาร์ครับ
ปิดเลย เออ
มีสามเอสพีเซตหาแรกหวยอาร์ครับส่วนส่วน
โอ้แบตเมาส์จะหมดชิบหายแล้ว
พี่ทำอะไรพี่
เฮ้ยไปดักหัวเลยวะเอาไง
พี่ทำอะไรพี่
ไหวไหมสามสอง
นี่นี่
แบตเมาส์จะหมดวะ
จบแล้ว
ไม่ทำอะไร
เอาไปเลยตัวเนี้ยตัวดำตัวดำ
ทุกเม็ดเลยดำทุกเม็ดเลยดำทุกเม็ดเลย
โอ้โหพี่พี่ทุกเม็ดเลย ไอ้เหี้ยไก่อะเอาพี่ทุกเม็ดเลย ไอ้เหี้ย ไม่ให้กูไม่ให้กูไม่เอา จะหมดละ
แมวมาอีกแมวมา เฮียนี่จะให้มันเลย
ไอ้เหี้ยลืมเก็บโทรโข่งพี่เชี่ย
เอาให้มันด้วยเหรอ
ไม่ต้องให้พี่ไม่ต้องให้
เออก็บอกไม่เอาพี่ไม่ให้
ตัวไหนพี่ตัวไหนโกโจพี่ไอไอไอนั่นเลยไอแม็กเล่นตัวโกโจ
เอา
ทำไมอะแม็ก
แก้แผลใจพี่แก้แผลใจแก้แผลใจ
แก้แผลใจมาพี่มามันขึ้นรอบพี่ อุ้ยแม่งยิงแรงยังอะ ลงมาก่อนดีกว่าไอเป็นรอดีน้องอะไรเนี่ย แม็กไอ้บ้านนอกจัดมาเลยมาขึ้น
มึงเกี่ยวแม็กเขียวใช่ปะ
เอาไปเดี๋ยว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  ตาย
มึงเกี่ยวแม็กเขียวใช่ไหม
แบงค์เขียวเหรอ แบงค์เขียวเหรอ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ไปไหนแล้ววะ
เอาเอาเอา
เอ้ยไม่เตะ
ดักดักดักมันต้องออกเข้ามาต้องออกเข้ามาต้องออกเข้ามา
โอ้กับเรา
ตาย
แม่งกวนตีนไงแม่งกวนตีนแม่งกวนตีน
ไม่เป็นไรแต่แม็กแม็กมีเพชรเยอะแม็กมีเพชรเยอะ
เห็นไหมแม็กมันบอกมันเดินเข้าดิมาบอกมียี่สิบเดทล่ะเลยจัดไปหน่อย เฮ้ยมันจะมันจะเอาคืนด้วยมันจะเอาคืนด้วย
เอ้ยไอ้โกโจ protect เว้ยโกโจ protect เว้ย
โดนเลื้อนโดนเลื้อนไปแชมป์ดิไปแชมป์ดิ
นี่นี่ไงแคมป์ไงแคมป์เนี่ยแคมป์ข้างบนเนี่ยแคมป์ข้างบนเนี่ยบนตึกนี่แหละรอเอาแม่งอ่ะ
เฮ้ยมันไต่ข้างมันไต่ขอบเอามันไต่ขอบ เอาเป็นเรื่องแล้ว
แม่งรู้ดีจัด แม่งรู้ดีจัดเลย
พี่ขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมาแล้ว
ฉลาดนะใช่ปะ แต่จะแตกแตก
เข้าไปมันมุมมันดักมุมมันดักมุม เฮ้ยเราขึ้นบนดีกว่าปะพี่เกอร์ แม่งออกมาดันดิ
ชนเลยไหมชนเลยชนเลยชนชนเลยโอ้โห
มันจะชนมันจะ
มันปาดมันปาด
เฮ้ยมันเกิดเราพี่ให้มันดัน
ขึ้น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 
ไอ้ยาออกคลิปเนี่ยออกมาดิ
คนว่าเอาเอาดูดิดักคนอีกเอาเอาเอา
เอาดักไหนก็ไม่ได้
โซ่แข่งก็ไม่มีให้เอาเอาดูดิ เอา
เอาไหมเอาไหมลงเลยลงเลยลงลงชนเลยลงชนเลย
มาดิมาดิเอาเอาดิ
จะแตก
จีนอตจีนอตจีนอต
ตรงนึงตรงนึงพี่จีนอตตรงนึง
ตายสวยเอานี่เอานี่เอานี่ ตัวฟ้าเนี่ยตัวฟ้าเนี่ย
ตัวฟ้าตัวฟ้าตัวฟ้า
โกโจได้โกโจโกโจอยู่กับผม
ตัวฟ้าแตกแม่พี่ผมไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายเอาเหี้ยโกโจ มันอยู่ไหน พี่ลองล่างนะพี่ลองล่างนะ
ผมผมวิ่งผมวิ่งตามนะผมวิ่งตามนะเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้
ตามผมช่วย
มันลอยมาเลย เจ็บมาก ไปมาจุกมาจุกมาจุก เจ็บเจ็บ ตายสวย ไอ้เหี้ย
เออมันได้หมด ไม่ใช่อย่างนี้ได้รางวัลอ่ะ
สองรอบมันสองรอบแล้ว
สองรอบสองรอบพี่มันได้สองรอบ
อีกเอามาดิเอามาดิ
เราแม่งอย่างเดียวเลยพี่เอาให้มันงอมไปเลย
มาแล้วนะมาแล้วนะมาตึกเล็กละ
มาแล้ว ว่าเราดักตรงนี้ด้วยผมไปดักตรงกระสอบเนี่ยรอรอปาดยิงให้ดีกว่า ไม่ดักไม่ดักไม่ดัก
ไม่ดักอีกแล้ว
จื้อจื้อมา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  พร้อมยังพร้อมยังมันมันมาแล้วมาแล้ว
เอาเลย
เอาเอาดิพูดเลื้อนน่ะ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยมันตกแล้วตกแล้ว
เอามันก่อนเหรอ
ตกตกยันสอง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 มาอยู่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กดเพื่อนมันให้พี่กดเพื่อนมันให้ข้างบน
อ่าจื้อเพื่อนมันกดฟรี ไม่เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เฮียเพื่อนแม่งกดตีจัด
พี่กดเพื่อนมันให้อยู่พี่กดเพื่อนมันให้อยู่
เพื่อนมาเต็มเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเฮีย
จะตายดิจะแตกดิ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเฮียแบ็คเจ็บเจ็บแบ็คจะแตก
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ไม่ไม่จะแตก
โอ้โหไม่ไหว
จ้างหลังยิงเฮ้ยมันตกชั้นแรกตัวนึงตกชั้นแรกตัวนึง
เข้ามาเข้ามา
จ้าเลย
พี่มาพี่มา
ไอ้แบ็คจะแตกแบ็คจะแตกแบ็คจะแตก
เอาเข้ามาละไอ้แม็กไอ้แม็ก
เจ็บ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 
ตี
โกโจเจ็บโกโจเจ็บโอ้อยู่ข้างนอกคนโอ้พี่อยู่ข้างนอก
มาโกโจโกโจมาแล้วมาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จีนอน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 ยิงฟรี
เฮ้ยเฮียมันอยู่ผมเจ็บจัด
กูโจลงเม็ดกูโจลงเม็ด
โกโจโกโจโกโจ ไปไปไปจีน็อตสวยพี่
จีนอนจีนอนเจ็บชุดเดียว
เอ๊ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจุ้ยจุ้ยจุ้ยมาโกโจโกโจ
เอาโกโจ มึงไปไหนวะ
ไปไหนแม็ก
เดี๋ยวผมดังหน้าให้
มันขึ้นมันจะขึ้น
มันจะขึ้นมันจะขึ้น
เจ็บ โอ้โดนเด็ด
มันสวนปะ
มามามาขึ้นมา
ผมมาแล้วผมมาแล้ว โกโจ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 เจ็บโกโจเจ็บ
กำลังไปกำลังไป ชั้นสองตัวหนึ่งนะ
มันโลกจังวะมันดูโลกจังวะ
สองสองสองตกสองละ
จะแตกจะแตกจะแตก
เพื่อนมาเติมเพื่อนมาเติม
โกโจเจ็บ ตาย
แตกสวยพี่
โอ้ดูดไปกว่ากูอีกอะไรวะเนี่ยแอดมิน
ผมอีมาตั้งแต่หน้าบ้านแล้วพี่เฮ้ยมันจะเข้ามันจะเข้ามันจะเข้า
เฮ้ยมันมันข้ามตึกมันข้ามตึกมันข้ามตึก ทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ด
เจ็บมากเจ็บมาก เจ็บโอ้โหเชี่ย
โอ้ยไม่แตก
ตายจริงอ่ะ
ไอ้แม็กแตกแล้ว
แม็กแตกละ โอ้ได้ออกคลิปเยอะจัดเลยแม็กออกเยอะกว่าเพื่อนเลย
เดี๋ยวออกคลิปไม่เท่าไหร่ได้ออกห้องด้วย
ของของมันมีเยอะจัดเลยนะตอนตอนมันเข้าดิสมา
โอ้โหจัดเลยผมยิงได้เบอร์หนึ่งเออ
โหพี่จางพี่รู้ว่าพี่มีสามเม็ดเท่าไหร่อ่ะโหโบจัดเลย
อุ้ยอุ้ยเฮีย เอากู
เฮ้ยฮัลโหลนายนักกีฬาของหมดปะเนี่ย
ฮัลโหลนายนักกีฬาของหมดปะเนี่ย กำลังมากำลังมาใจเย็นกำลังมากำลังมา นักกีฬาฟันเหยิน
นักกีฬาฟันจอบ
เฮ้ยห้องมันเต็มใครลงมาวะ ดูแลใครของ
โอ้ มันบอกว่าห้องเต็มอะพี่ตังใครลงมามันยังไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยพี่ มันลงช้าจริงด้วยดิบางอันนั่นนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยนักกีฬาคอมแลกปะเนี่ย
รอแป๊บรอแป๊บ ฟันฟันเหยินมันต้องช้าหน่อย
เกี่ยวอะไรวะ
ฉลุด
ฟันเด็ดตั้งช้าหน่อยคืออะไรวะ
นี่ไงมาแล้วปะ
พี่รอบเดียวพอขอโพส
ฮัลโหลแม็กเองออกคลิปเยอะจัดเลยนะเนี่ยน้อง
ขึ้นแล้วมาขึ้นทางโพสมาขึ้นทางโพสรอบเนี้ยโดดโถมป่ะพี่
ไม่มีตุ้ยมีทุกอย่าง
ได้
โอ้มันแคมป์ในโพสว่ะ
ตุ้ยมีทุกอย่าง
ไหวอยู่มั้ง ไหวอยู่มั้ง
มาดิอยากโดนเนี่ยตลกมาดิ
<coughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวรอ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 เฮ้ยอย่าเพิ่งเอา เอาเลยเหรอ
โอ้ยยี่จะรูดไม่อยู่นี่ โอ้ไว้ก่อนเลยโอ้ไว้ก่อนเลย
ได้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 เดี๋ยวกูโลแข่งมาเดี๋ยวกูโลแข่งมา
แน่จริงว้ามาดิแน่จริงดึงไปยิงดิเอาดิ
แป๊บนึงเอาโลแข่งกัน
ขอบ้าขอบ้า
ลองโดดยิง
ว้ามาดิว้ามาดิ
กูจะหลุด
เฮ้ยเฮ้ยยี่ก็แตก
เอาดิเอาเอาเอาดิเอาดิเอาดิ
ไม่ยิงได้
มามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา รอรอรอตามพี่นะ ไอ้จังไอ้จังไอ้จังเดี๋ยวไอ้จังไอ้จังรอเข้านะเอ้ยไม่ ไอ้จังรอยิงไหม
ผมรอตรงนี้ไหม
เดี๋ยวพี่เข้าไปแทงให้ก่อน
อ่ะผมรอละผมรอตรงนี้ละ
โอ้โหติดติดติดพี่ติดโอ้โหเหี้ยไป เอานะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มา
เอ้ยมันปิดรูแล้วนะพี่
ไอ้โกโจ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 
โกโจพี่โกโจ
มันงงตัวมันงงตัวเรา มันงงตัวเราโกโจจะแตกโกโจจะแตก
เจ็บจีนอเจ็บจีนอเจ็บมาก
เอาจีนี่นะจีน่าจีน่า
โกโจเจ็บ อยู่กับพี่อยู่กับพี่ข้างนอก
โกโจโกโจนี่อยู่ผมยิงโกโจ
กูปิดกูเอาแม่งเลย
มีเหี้ยปิด โกโจเอ้ย
ปิด
แตกเฮ้ย
แบบนึงวัดวัดไว้ก่อนนะวัดวัดไว้ก่อนวัดไว้ก่อน
ตัวฟ้าเจ็บมาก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 
โกโจแตกเอ้ยไม่ใช่จีนอเจ็บ
ไอ้ตัวฟ้า
โกโจเจ็บโกโจเจ็บโกโจเจ็บจะตายจะตาย มันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี
โกโจพี่โกโจ โกโจโกโจ เรียบร้อยอย่างเงี้ย โจโจโจ
เดี๋ยวผมยิงข้างยิงข้างในให้พี่หลังนอกไว้
แน่จริงดึงออกจากพุ่มดิดึงออกจากพุ่มดิเอ้าสวนสวนสวน
สวนเหรอ
สวนโหดเกิน
<laughs> พี่ไม่ได้เก็บเลยของข้างใน
เก็บมาคนละพี่
ได้สวย เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนึงอ่ะ
ต่อ
สติ๊กเกอร์อยู่ฝั่งซ้ายไปเลยพี่
ตัวนึงตัวนึง
ได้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 
มันขึ้นมาสองตัวมันอยู่บนหมดเลย
ตายมา
เอ้าอยู่บนบนบนหัวก็มีนะพี่ เฮ้ยหลังยิงฟรีหลังยิงฟรี
โอ้ยพี่จะตายโอ้ยติด
หลังหลังหลัง
กินแล้วจะแตกกินแล้วจะแตกกินแล้วจะแตกพี่ดัง แตกแน่ แตก
ยิงอยู่ กินเลยแต่กินเลย
เจ็บเจ็บเจ็บฟองฟอง
อยู่กับพี่สองตัว
สามตัวเลยพี่สามตัว
เจ็บตังค์ สวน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  ดังสวนหลัง จะแตกจะแตกจะแตก
เอาเลย
อะไรละกินน้อยกินน้อย
โดนฟ้าแตก
ต่อต่อต่อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตัวนี้มันจะแตกตัวไหนไม่มีรถถึงวะ
ตัวอะไรเลย ตรงหนึ่ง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 ไอ้ตรงหนึ่ง ไอ้เหี้ยมันตั้งลูกผิด
ออกแล้วไปแล้วไปแล้วเซฟโซสปอร์ตปอร์ตปอร์ต
ไปไปยังวะ
จะตายจะตายจะตายโอ้โห
ไม่ตายผมยิงไม่โดน
ตาย
แตก
มีหลังอีก เก็บได้พี่เก็บได้สวยสวยสวย
ครบ
สวยสวยสวย
รอรอรอมาโดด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 
โดดลงโดดลงโดดไม่ต้องผมไปไล่ตัวนึงผมไปไล่ตัวนึง
ได้เลยได้เลย
ไม่โดดละ
ยันหลอกแล้วพี่จัง
ไม่โดดละโดดละ
รออยู่น่ะ
ไหน
ไม่โดดเข้ามันมันอยู่มันอยู่นี่มันจะโดดเข้ามันจะโดดเข้ามันโดดเข้าละ
จะแตกจะแตกจะแตกจังไล่เลย
ไล่อยู่ไล่อยู่
มันกูมันกู
เพื่อนไม่เติมเพื่อนไม่เติมเพื่อนออก เอฟ สี่ แล้วดูทรงอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
งอมาเพื่อนไม่เติมเพื่อนไม่เติมจริง
รอนะรอพี่ตาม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  พี่ตามละมันอยู่ไหน
นี่พี่อยู่หน้าผม
สองสองสอง ดักดักหน้าโซนไว้อยู่พี่ อยู่เลย
ปล่อยวันเลยวันเลยจังวันเลยจังวันเลย
พี่มันมันมันวิ่งอย่างเดียวเลยพี่
เจ็บ
ได้อยู่นะได้หน้าโซนไว้อยู่ชิวชิว
เรา มาแล้วมาแล้ว
กับพี่กับพี่
ติดรถตัวเองพี่ติดรถตัวเอง
เจ็บ เจ็บ ตาย โอ้โหได้คืนจริงว่ะได้คืนจริงว่ะ เฮ้ยดูดิมันมาไม่ทันมันมาไม่ทันเว้ย
ไม่เติมพี่
เดี๋ยวมาดิมาดิมีมีมีกี่เซตมีกี่เซตไหนดิเก็บเก็บอะไรได้บ้าง
ผมได้นี่
อุ้ยครบเลยอุ้ย
เอาเลย
เออครบเลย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 
เดิน เดินพี่
สวยสวย เอานี่นี่
Doing, keep on.